สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็อยู่กับสาวปานกกอกนะคะ สาวปานก็ถึงแล้วนะคะจำปาดงนะคะ ถึงแล้วลานองค์ปู่ปริจิตรนคราชนะคะ ก็มาถึงแล้วเดินทางมาถึงแล้ว ก็จะมีอะไรนะคะ มามอบให้กับลุงช่างนะ ให้ก่อนวันเกิดนะคะ ให้ก่อนวันเกิดจะไม่ให้พรุ่งนี้นะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะ เงินนะคะค่ะ ก็เป็นจำนวนเงินนะคะ 10,000 บาทนะคะ ก็จากพี่สมรขันธวงศ์นะคะ ผู้ใหญ่ใจดีนะคะจาก USA นะคะค่ะก็จะมอบเงิน 10,000 บาทนี้นะคะ ไว้ให้ลุงช่างนะคะ เพื่อบูรณะนะคะ ช่วยพัฒนานะคะลานองค์ปู่นะคะ ให้สวยงามนะคะ ก่อนอื่นก็จะไปตามหาลุงช่างนะคะ ลุงช่างเพื่อที่จะมอบเงินให้นะคะค่ะปะเดี๋ยวเราไปกันค่ะ ตามหาลุงช่างนะคะ ก็เจอบ่าวมืดนะคะ จิโกนะคะ ก็ยังคงปาดปูนหน้าปูนอยู่นะคะ ก็จะค่อยๆเทไปนะคะ ค่อยๆเทพื้นไปเนาะนะคะ ไปทีละหน่อยทีละหน่อยนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ พี่สมรขันธวงศ์มากเลยนะคะ พี่สมรสุดที่รักนะคะ พี่สาวนะคะ บุญกุศลนี้ก็ขอให้พี่สมรนะคะ เจริญรุ่งเรืองมีแต่ความสุขคิดหวังสิ่งไหนสมความปรารถนา ไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้ไม่จนสุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอบคุณที่อยู่กับพวกเราขอบคุณที่ให้กำลังใจนะคะ พวกเรานะคะค่ะไปชิดสวัสดีจ้า
บ่ดีน้ำดอก
มาดิบ่ดีน้ำบ่นี่ <laughs> เสียใจ <laughs> อ่ะหยอกพี่ชิดนะคะหยอกพี่ชิดนะคะบอดีน้ำดอก นี่นะคะ น้องจิโก้นะคะ ก็อยู่นะคะ นี่ ปะนะคะ ก็เดี๋ยวให้แม่ออฟนะคะ มาด้วยนะคะ ปะเดี๋ยวเราไปด้วยกันนะคะ ไปตามหาลุงช่าง
กอกนะคะสาวปานมีเซอร์ไพรส์อะไรคะ
นี่ 10,000 บาท
โห
10,000 บาท <laughs> จากพี่สมรขันธวงศ์
จากใครคะเนี่ย
USA
โห
ค่ะ ค่ะ มามอบเงินให้ลุงช่างเพื่อพัฒนาลานองค์ปู่นี่แหละค่ะนั่นแหละ
ค่ะ
ปะไปหาลุงช่างกันค่ะ
เดี๋ยวเราไปกันค่ะ
ลุงมาทำยังไงนี่ มาตาสวัสดีค่ะ
สปอร์ตไลท์
อ่ะเดี๋ยว
เตรียมตัวไปจำปาดอง
เตรียมตัวไปจำปาดง
เอาลุงก็มาแล้ววันนี้นะ
เฮ็ดจังไดล่ะ
จำปาดงหรือจำปาดอง
เฮ็ดจังไดนี่เดี๋ยวให้ลุงวางก่อน เดี๋ยวมีผู้ใหญ่ใจดีมีอะไรจะให้
ก่อน
มันอีลุงตุงนั่งให้ลุงวางก่อน <laughs> เพลอ
พอเหรอ
เอามอบนี่เด้นี่
มอบ
มื้ออื่นก็ได้มั้ง
มืออื่นบ่โอเคค่ะ
มื้ออื่นบอก
จ้ะโอเคค่ะ
โอเคค่ะ
โอเคค่ะจ้านะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ วันเกิดของเพื่อนด้วยนะคะค่ะ นี่นะคะ ลุงช่างก็เบื้องหลังของลุงช่างนะคะ เดี๋ยวเรามอบพรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยววันเกิดลุงนะคะค่ะ ก็นี่นะคะ ลุงช่างก็เตรียมสปอตไลท์นะคะ เตรียมไฟส่องสว่างนะคะ ให้กับ คนที่ซ้อมรำนะคะค่ะ นี่เพราะว่าลุงช่างก็งานยุ่งอยู่นะคะ นี่นะคะ ก็มีอะไรจะเซอร์ไพรส์บอกเป็นไว้แล้วนะคะ บอกไว้แล้วนะคะค่ะ นี่ก็ยังรำอยู่แข็งแรงนะคะท่ารำ
มืดเหยปาน
ของค่อยก็มืด
ซูมเอาซูมเอา
เราก็เตรียมเซอร์ไพรส์ลุงไว้แล้วนะคะพรุ่งนี้ก็ มีบางอย่างนะคะ เดี๋ยวเรามอบพร้อมเค้กดีกว่า ค่ะก็จบลงไปแล้วนะคะค่ะซ้อมนะคะ ซ้อมรำนะคะค่ะ ตอนนี้นะคะก็ทีมงานนะคะ น้องๆก็ยังปาดปูนอยู่นะคะค่ะไม่ว่าจะเป็นนะคะ น้องจิโก มืดนะคะ แล้วก็พิชิตนะคะ ก็ยังคงกวาดพื้นอยู่นะคะค่ะปาดพื้นปาดปูนนะคะ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยวจะเซอร์ไพรส์ลุงนะคะ เดี๋ยวมอบทีเดียวนะคะ อย่างเป็นทางการนะคะค่ะพรุ่งนี้เนาะนะคะ FC นะคะค่ะ ก็ นู่นนะคะ ลุงช่างนะคะ ก็ยังปีนป่ายนะคะขึ้นไปนะคะค่ะ เพื่อที่จะให้มีไฟนะคะส่องสว่างนะคะค่ะ ค่ะ นี่ ก็สาธุนะคะ แล้วก็น่าจะรำต่อนะคะ น่าจะรำต่อนะคะ ค่ะ ก็จะซ้อมต่ออีกนะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะคลิปหน้าค่ะ สวัสดี ค่ะก็ อาจารย์ก็ยังหนุ่มเลยนะคะ
เดี๋ยวจะ
เหงื่อเต็มเลย
สอบถามนะฮะหรือว่าสัมภาษณ์นักแสดงสักเล็กน้อยนะฮะคุณผู้ชมนะนะครับ
มาจากที่ไหนอะไรยังไงใช่ไหมสัมภาษณ์เสือสัมภาษณ์เลยนะ
อือหือ
เดี๋ยวพี่เสือจะ
<laughs> ให้พี่เสือสัมผัสเลย
คลิปนี้ป้าคงจะลงแบบยาวๆอ่ะแล้วมันจะลง
ค่ะ
วันนี้ไปธุระได้คลิปเดียวเอง
<laughs>
ข้างหน้านะรอสัมภาษณ์
โอเคค่ะ
คลิปอะไรถึงไม่คลิปอะไรจะป้านะ
นะเดี๋ยวพอลงไลฟ์พี่เสือจะปิดคลิปนะฮะ
พจพักสินครับ
ต้องไปดูในช่อง
อ่านอันนี้ง่ายกว่า
ต้องไปดูในช่องป้าแตน Channel เนาะนะครับผมนะ
มีกระดาษทิชชู่ไหมล่ะ
ถ้าเราไลฟ์
หลังจากลง
ค่ะ
ช่วงต่อก็ได้ใช่
ไลฟ์พี่เสือจะปิดเลยนะครับ
เจอ
ไหมพรุ่งนี้
ผมนะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ค่ะ